สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล2นะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ ขนาด รูปร่างและรูปทรงค่ะ รูปทรงนะคะ อันดับแรกก็คือวงกลมนะคะ ลักษณะวงกลมนะคะจะเป็นเส้นโค้ง ไม่มีมุมหรือเหลี่ยมค่ะ ทีนี้นะคะมาดูวัสดุทรงกลมนะคะ รอบๆตัวของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆเคยเจอมานะคะ รูปแรกเลย รูปสีเหลืองๆนะคะ จะเป็นทรงกลมนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ ต่อไป ที่มีสีขาวสีแดงก็คือลูกบอล นะคะ ต่อไปห่วงยางนะคะ ตรงกลางนะคะจะเป็นทรงกลม มีล้อรถ แล้วก็นาฬิกาค่ะ ต่อไปนะคะยังมีอีกนะคะ รูปนะคะที่เป็นลักษณะของวงกลมนะคะ ก็จะมีผลไม้นะคะ ส้ม มีนะคะพัดลมนะคะ ในส่วนของพัดลมนะคะ จะเป็นหน้าปัดของพัดลม จะมีขนมโดนัทนะคะ ก็จะเป็นทรงกลม ไฟจราจรนะคะ จะมีสีต่างๆนะคะ สีจะอยู่ในวงกลมนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือลูกโป่งนะคะ จะมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบขนาดวัสดุทรงกลมกันนะคะ มีอยู่4รูปนะคะ 4ภาพ 1 มีลูกบอล 2 ลูกบาสเกตบอล 3 ลูกเทนนิส และ 4 ลูกปิงปองค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบนะคะกัน2ขนาดนะคะ ขนาดที่ใหญ่ที่สุดเด็กๆคิดว่าเป็นลูกอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือลูกบาสเกตบอลนะคะ และลูกที่เล็กที่สุดก็คือ ลูกสุดท้ายเลยก็คือลูกปิงปองนะคะ ประโยชน์นะคะของวัสดุทรงกลมมีอะไรบ้าง สามารถทำมาเป็นขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอมยิ้มหรือว่าขนมโดนัท หรือว่าขนมนะคะต่างๆนะคะ ที่เป็นรูปทรงกลม เป็นล้อรถ ล้อทรงกลมนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีของเล่นต่างๆของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลนะคะ หรือว่ากลอง หรือว่าสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นทรงกลมค่ะ และก็สามารถทำทรงกลมนำมาทำเป็นเครื่องประดับ เป็นแหวน เป็นสร้อยคอ หรือว่าเป็นนาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ลักษณะของสี่เหลี่ยมจะเป็นเส้นตรง มีมุมสี่มุมหรือสี่เหลี่ยมค่ะ วัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัวของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆคุ้นเคยเลยก็จะมีหน้าต่าง หนังสือ หรือว่าสมุด ต่อไปมีทีวี แท็บเล็ต มือถือโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ธนบัตรก็คือแบงค์20 แบงค์ร้อย แบงค์พันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะมีทรงรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมยังมีอีกนะคะ เด็กๆ จะมีกระดานนะคะ กระดานที่โรงเรียนก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มีโต๊ะ มีตู้นะคะ ยางลบแท่งเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ตึกส่วนใหญ่นะคะ ตึกสูงๆจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ วงกลมและสี่เหลี่ยมต่างกันอย่างไร เด็กๆรู้ไหมคะว่าต่างกันอย่างไร มาดูกันนะคะ สีเหลืองภาพแรกนะคะ จะเป็นวงกลม จะเป็นเส้นโค้ง ไม่มีมุมนะคะ จะเป็นกลมๆนะคะ โค้ง ไม่มีมุม ต่อไปรูปสีชมพูจะเรียกว่าสี่เหลี่ยม เป็นเส้นตรง มีมุมหรือว่ามีสี่เหลี่ยมนะคะ เห็นชัดเจนเลยว่าทั้งสองรูปทรงจะแตกต่างกันค่ะ ประโยชน์ของวัสดุสี่เหลี่ยม มีอะไรบ้าง สามารถนำมาทำเป็นกล่องนมนะคะ ที่เด็กๆดื่มนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะ ว่ากล่องนมก็เป็นสี่เหลี่ยม มีตู้เก็บของ ตู้เสื้อผ้าก็เป็นสี่เหลี่ยม กล่องเครื่องเขียนนะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยม กล่องของขวัญตัวบ้านนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ สามารถนำมาเป็นรูปร่างรูปทรงได้อีกเยอะแยะมากมายค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ลักษณะของรูปทรงสามเหลี่ยมจะเป็นเส้นตรงเหมือนกับรูปทรงสี่เหลี่ยม เพียงแต่ว่ารูปทรงสามเหลี่ยมจะมีสามมุมหรือสามเหลี่ยมค่ะ วัสดุสามเหลี่ยมนะคะ รอบๆตัวของเด็กๆจะมีพิซซ่า แซนด์วิช เค้ก แล้วก็เนยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าใช่รูปทรงสามเหลี่ยมหรือเปล่า วัสดุสามเหลี่ยมนะคะ ยังมีอีกนะหนึ่งนะคะ ก็คือแตงโม ต่อไปก็คือกล้วยไอศครีม หน้าปัดนาฬิกานะคะ ไม่ใช่เฉพาะทรงกลมอย่างเดียวนะคะ จะมีทรงสามเหลี่ยมด้วย และสุดท้ายก็คือหลังคาบ้านค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูว่าวงกลมสี่เหลี่ยมและก็สามเหลี่ยมแตกต่างกันอย่างไรนะคะ รูปสีเหลืองนะคะ รูปแรกจะเป็นทรงกลมนะคะ จะเป็นเส้นโค้งไม่มีมุมนะคะ ต่อไปรูปตรงกลางสีชมพูเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยม จะเป็นเส้นตรงมีสี่มุมหรือว่า สี่เหลี่ยมค่ะ และสุดท้ายนะคะ สีฟ้าเขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมค่ะ จะเป็นเส้นตรงเหมือนกับสี่เหลี่ยม แต่มีสามมุมหรือว่ามีสามเหลี่ยมค่ะ ประโยชน์ของวัสดุสามเหลี่ยม สามารถนำมาทำเป็นกรอบพระทำขนมแซนด์วิชนะคะ หรือว่าพิซซ่า หน้าจั่วของบ้านนะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วก็สามเหลี่ยมนะคะจะ สร้างเป็นพีระมิด และก็สามารถ นำมาทำเป็นนาฬิกาต่างๆได้ค่ะ